น้ำมันต์ป้อนลูก น้ำมันต์ป้อนมา
อยากกินเองนะน้ำมนต์ ของแพ้นะ
ป้อนนี้ป้อนอ่ะ รุ่นไม่ใช่แพ้นู่นนู่นนู่น กินแล้วกินแล้ว อ่า ละมั่ม
แพ้
ซื้อเหมือนกันปะ
แพ้
ว่ามันกินเองแม่มันไม่ได้ให้แพ้กินหรอก
ก็ไปซื้อแครอทเปล่าไปเปล่า
แพ้มา แพ้
แม่เดี๋ยวมันก็โจรออกมาแม่มันนะ
บุ๋มฟังนี่มันจะได้ให้มันมาเนี่ยบุ๋มมือนี้ ไม่จับเหรอ
นี่ให้ลุงมามั่งให้ลุงมามั่ง
แพ้ แพ้ไปไหนต่อ
อิ่มแล้วเหรอ
เดี๋ยวมานี่เร็วเดี๋ยว
เดี๋ยวแล้ว
ไปนั่งกินกันก็ได้